น่าจะเป็น6 โมง 6 โมง 20 นาที ยังมืดเลย ทำงาน7 โมงค่ะเขามา6 โมงตอนนี้6 โมง 20แล้วค่ะ ยังมืดอยู่นะคะ ปกตินี่ก็จะสว่างแล้วแหละน่าจะเป็นหน้าหนาวด้วยเนาะยังมืดอยู่ ยังมืดอยู่เลย มีเด็กสาวสแกนหน้าอยู่ เมื่อก่อนจะเป็นสแกนมือนิ้วมือ แล้วทีนี้โควิดมา ทาง HR เขาก็เลยเปลี่ยนว่าสแกนหน้าไม่ต้องใช้นิ้วมือจุ่มลงไป สวัสดีครับฟังว่าคนสวย